สวัสดีครับ Vogue Thailand ผมเจมส์เจมส์ครับ
สวัสดีค่ะ Vogue Thailand จูเน่ค่ะ
และวันนี้นะครับผมก็จะมีคำถามนะมาถามจูเน่นะครับผมเข้าสู่ช่วงแรกของเราดีกว่า เป็นช่วง Quick Fire Questions ถามเร็วตอบเร็วนะฮะสามคำที่นิยามตัวเองครับ
Sensitive fun dreamy
คำถามที่สองครับสามอย่างในชีวิตที่ขาดไม่ได้
น้ำ ครอบครัว art
โอเค ตอนไหนที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุด
ตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> มันเหมือนโยนมาให้ต้องตอบอย่างนี้เลยอะ
โอเค โอเค เพลงที่ฟังมาล่าสุดคือเพลงอะไร
People Watching ของ Conan Gray
ท่าไหนที่จูเน่ชอบโพสเวลาถ่ายรูป
อ่ะคุณคิดว่าท่าไหน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้อะท่านี้ค่ะ
ไหนเอาอีกที <laughs> ถ้าสลับร่างกับใครก็ได้บนโลกนี้อยากสลับกับใคร
สลับกับหมา
ทำไม
อยากเข้าใจมุมมองของหมาและความรู้สึกของหมา
โอเค ข้อ 7 ครับต่อไป อะไรที่ทำให้ขำได้ตลอด
ความโง่ของตัวเอง
<laughs> อย่างเช่น
ไม่รู้อะพูดไม่รู้เรื่อง พูดคนเดียว แต่บางทีความผิดพลาดของคนอื่นก็ทำให้ตลกได้เหมือนกัน
<laughs> เฮ้ย
<laughs> เหมือนพี่เจมส์ชอบดูมีมเหมือนกันนะชอบส่งมีม
<laughs> เรามีความสุขบนความทุกข์คนอื่นนะ
บางทีค่ะ
ค้นหาอะไรใน Google ล่าสุด
น่าจะเกี่ยวกับไปเรียนดำน้ำ
ปลูกป่าดูปะการังด้วยไหม
อันนี้ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัว
<laughs> อาชีพที่อยากทำนอกจากนักแสดง
เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นอาชีพอะไรแบบจริงจังได้เลยนอกจากนักแสดง ตั้งแต่เด็กจนโตเรารู้สึกว่าต่อให้เขาไม่เลือกเรา แต่เราก็จะทำให้เขาเลือกเราให้ได้สักวัน เพราะว่านี่เป็นที่ของเรา
ตอบคมจังเลยอะ
แบบจริงๆเท่ากับเสนอหน้า
รีวิวเจมี่เจมส์ใน3คำ
Fashionista talented ปัญญาอ่อน
โอเค โอเค ได้ได้ดี
คุณ ไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้คุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เอ๊ะ ทำไมเธอรู้
อย่างแรกครับ รู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมงานกับเจมี่เจมส์
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ถ้าเอาจริงจังหน่อย ก็ดีใจมากๆที่ได้มาทำงานร่วมกับเขา แล้วก็เราเห็นเบื้องหลังการทำงานด้วยเนาะ เป็นเหมือนครั้งแรกที่ได้มาทำงานร่วมกันจริงจังอะไรเงี้ย ก็จะเห็นความจริงจัง โหมดจริงจัง โหมดที่แบบ concentrate มากๆ แล้วก็โหมดที่ปัญญาอ่อนมากๆ ก็รวมผสมกันแบบครบทุกรสชาติเลยค่ะ เป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งแล้วกันที่แบบว่ารักและเคารพเสมอ
โอ้ยตอบดี อะไรที่ทำให้ตัดสินใจรับเล่นภาพยนตร์ Love Stuck รักวนลูป
ก็คิดว่าน่าจะเหมือนพี่เจมส์คือเรารู้สึกว่าเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องการติดลูปเป็นไอเดียที่เน่ว่าเน่ไม่เคยดูภาพยนตร์ที่ติดลูปมาก่อนด้วยค่ะแล้วก็พอเราอ่านเราได้ดู original ด้วยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น situation ที่มันแบบมันแฟนตาซีมากเลยมันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงเนาะทำให้ในมุมของคนคนหนึ่งเรารู้สึกว่าได้สร้างเสริมจินตนาการของเรา ในมุมนักแสดงแล้วว่าเราก็ได้ทดลองอะไรหลายอย่าง ในเชิงของการเข้าไปติดลูปจริงๆ แล้วก็ในเชิงของ production ด้วยในการถ่ายทำจริงๆ เราก็รู้สึกว่ามันมีความยากง่ายยังไง มีความสนุก มีความท้าทายอะไรอย่างเงี้ย
ความยากและความท้าทายของบทวี เล่าให้ฟัง
คิดว่าเรื่องหนึ่งที่ท้าทายอาจจะเป็น background ตัวละครวีเป็นตัวละครที่เติบโตมาอยู่กับคุณแม่นะคะแล้วก็เป็นลูกคนเดียว ก็จะมีความเป็นผู้นำจะมีความพึ่งพาได้ แล้วก็เป็นคนที่มีความหนักแน่น แล้วก็มีความคิดเป็นตัวของตัวเองสูงจนบางทีมุมคนนอกอาจจะมองว่าเขามีความกบฏหน่อยๆเนาะคิดว่าความกบฏอาจจะไม่ได้ท้าทายมาก อ๋ออีกอย่างที่น่าจะต่างก็คือไม่ได้อินเรื่องดาราศาสตร์ แล้วก็เคมีขนาดวีค่ะ อันนั้นเขาจะแบบเป็น freak เลยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าสิ่งนี้น่าจะต่างที่สุด
ดีครับ จูเน่ชอบอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นพิธีกรอยู่ไง
<laughs> อ๋อโอเคโอเคโอเค
จูเน่ชอบอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ สิ่งที่ประทับใจน่าจะเป็นการ make it happen ของซีนที่ตอนแรกเราเห็นมันเป็นแค่ตัวหนังสือ แล้วมัน turn into แบบ reality จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉากไหนที่จูเน่ประทับใจมากที่สุด
ฉากไหนที่ประทับใจเหรอ มันมีฉากไหนบ้าง
ฟ้าจำลองอะ
เออท้องฟ้าจำลองก็ดีท้องฟ้าจำลองก็รู้สึกว่าเป็น energy ที่แบบช่วง improvise ด้วยเนาะมันโลดแล่นเนี่ยคิดว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ที่แบบตัวละครสองตัวได้แบบ
Develop ความสัมพันธ์
ปล่อย flow อืมโอเค
ประทับใจอะไรในการทำงานร่วมกับเจมี่เจมส์
ก็หลายอย่างนะคะ ก็นอกจากที่ชื่นชมเขาเราก็รู้สึกว่า fulfill อะไรบางอย่างด้วยมั้งที่แบบว่าเวลาเราทำงานกับใครเราจะได้รับ energy ของคนที่เราทำงานด้วยเสมอ ซึ่งเน่ว่าเขามี energy ที่ค่อนข้างจะ pure authentic แล้วก็พลุ่งพล่านประมาณหนึ่งคือแบบขึ้นสุดลงสุดเลยเนี่ยซึ่ง เรารู้สึกว่ามันเอฟเฟกกับเรามากๆ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ดีมากๆในจูเน่วัย 24 ปีค่ะ ค่ะก็อยากขอฝากนะคะ ภาพยนตร์เรื่อง Love Stuck รักวนลูปภาพยนตร์เรื่องแรกที่เน่กับพี่เจมส์ได้มาเล่นร่วมกันนะคะ ก็อาจจะได้เห็นเราในบทบาทใน action หลาย ๆ อย่างที่แปลกตาออกไปค่ะ คิดว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเข้าไปตั้งคำถามให้กับหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูนะคะ ว่าทุกวันนี้เรา spend time ส่วนใหญ่ในชีวิตของเรา ใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของเราไปกับอะไรบ้าง และถ้าเรามีโอกาสที่จะติด loop เราคิดว่าเราจะเอาเวลาของเราไปใช้ทำอะไรอะค่ะคิดว่าน่าจะได้ทำให้หลาย ๆ คนได้ลองใช้จินตนาการแล้วก็ปลดปล่อยอิสรภาพทางความคิดดูค่ะไปดูกันเยอะ ๆ นะคะ
นี่คือจูเน่ครับผม